เสาร์ที่ 25 พฤษภาคม ปี 67 ก็ รอบนี้เป็นการถอดจากเข้าไปในฝันก่อนอีกทีหนึ่ง เข้าไปในฝันก่อนก็ฝันเป็นสภาพครอบครัวที่เป็นอีกชั้นหนึ่งของความรู้สึก แล้วก็เป็นบ้าน อยู่ในบ้านแล้วก็นอนในฝันนั้น แล้วก็มีพ่อแม่ลูกมีทะเลาะกันนิดหน่อยตามฝันตามมิติของฝัน แล้วก็ แยกออกมาโดยการนอนแล้วก็ถอดกายจากกายกับในฝันนั้นออกมาอีกทีนึง ก็เป็นภาวะแปลกดีที่ สามารถเห็นบ้านที่สวยงามได้ เหมือนเป็นการถอดจากฝันก็ ค่อนข้างแปลกนะรอบนี้ ไม่ได้ถอดจาก การนอนแล้วไหลออกไป ก็ครั้งนี้ ไม่ได้ไปไหนนานเพียงแค่การเหาะออกไป เหาะออกไปแล้วก็ มองย้อนกลับมา ก็ยังเห็นบ้านที่เป็นตัวฝันบ้านนั้นอยู่ดี ก็ไม่ใช่บ้านในปัจจุบันที่อยู่ ก็ เป็นการถอดที่ค่อนข้างเบา แล้วก็พิเศษกว่า ครั้งอื่นๆคืออันนี้ถอดจากฝัน ไม่ได้ถอดจากกายที่ เป็นกายเนื้อปกติตัวนี้ เหาะลอย บินเหมือน กางแขนกางขาบินออกไป แล้วก็บินสำรวจ แล้วก็มองเข้ามา สังเกตว่าระบบโฟกัส จะไม่ค่อยแนบแน่นมาก แต่ก็วันนี้ค่อนข้างภาพ ค่อนข้างชัด แต่ก็ยังไม่ใสมาก โอเค ก็ประมาณนี้